สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ แม่หมอยังไม่มีหัวข้อ วันนี้ขอให้พลังงานของคุณช่วยตั้งหัวข้อแล้วกันนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อน แต่ก่อนจะไปดูพลังงาน มาดูพยัญชนะสำคัญ ที่อาจจะเป็น keyword ให้กับพวกคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของพวกคุณนะคะ ตัว L ชื่อของคุณอาจจะมีส่วนนะคะที่มีตัว L อยู่ด้วยก็เป็นไปได้ หรือสถานที่หรืออะไรก็ได้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณนะคะ หรือจะเป็น keyword สำคัญให้กับคุณได้นะคะ <laughs> ตัว D แล้วก็ตัว T ตัว D แล้วก็ตัว T โอเค L D T แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย L D T วันนี้ไม่ต้องแปลกใจแม่หมออยากใส่ถุงมือ <laughs> เก๋ๆนิดนึง เก๋หรือเปล่าไม่รู้ เก๋หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่ง Love ความรัก Wisdom อีกสักหนึ่ง อีกสักหนึ่ง Healing นะคะ ไว้ทางนี้แล้วกันนะ โอเค ทั้งหมดนี้เป็น keyword ให้กับคุณในวันนี้ แล้วก็พลังงานของคุณนะ ที่แม่หมอเห็นนะคุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มากๆในตอนนี้ แล้วก็พลังงานอ่ะ มัน flow อ่ะสำหรับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเจอความท้าทายอะไรคุณเอาอยู่ ผ่านไปได้ ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ตอนนี้น่าจะเรียนรู้ กำลังเรียนรู้บางอย่างมากขึ้น หรือบางคนกำลังให้ความรู้กับหลายๆคนด้วยนะคะ บางคนมีอาชีพเป็นครู บางคนมีอาชีพเป็นคนที่นำทางผู้คนได้ แล้วก็คุณเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักเรียนในคนคนเดียวกัน เพราะคุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้ และทุกครั้งที่คุณเรียนรู้คุณถ่ายทอดเสมอ นี่คือพลังงานของคุณและมีเสน่ห์ด้วย มีเสน่ห์ในแบบฉบับเฉพาะตัวเองอะที่คำว่าเสน่ห์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงหน้าตานะ คุณเข้าใจใช่ไหม ถ้าคนที่มีประสบการณ์แบบ อายุเยอะ คนอายุเยอะคุณจะรู้เลยว่าคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่หน้าตาดี หรือวัดค่ากันที่หน้าตาหรือผิวพรรณหรืออะไรเลย เขามีเสน่ห์ที่เฉพาะตัวเขาเองที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ เมื่อคุณเห็นคนคนนั้นน่ะ มันรู้สึกสบายใจ มันรู้สึกอยากยิ้มให้ นั่นแหละเขาเรียกคนมีเสน่ห์ คุณน่ะ เป็นคนคนนั้น ถ้าคุณสังเกตง่ายๆนะ มีแต่คนแบบ ถ้าคุณเดินไปที่ไหนสักแห่งมีก็คนยิ้มให้อ่ะ มีแต่คนมอง ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าเขามองทำไม หรือเขายิ้มให้คุณทำไม จริงๆอย่าไปสงสัยนะ บางทีอ่ะ พลังงานของคุณน่ะ ดึงดูด ให้รู้ไว้เลยว่าคุณยิ้มไว้ได้เลยว่านี่ดีกว่าคนมองหน้าเราแล้วหน้าบึ้งนะ ดีกว่าคนมองหน้าเราก็คิ้วขมวดอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเกิดเขามองเราแล้วไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรแค่มองแวบนึงแล้วก็ผ่านไป หรือมองแล้วบางคนยิ้มบางคนทักทาย นี่แสดงว่าเสน่ห์ของคุณดึงดูดมากๆ และแม่หมอก็เห็นด้วยว่า คุณมีในเรื่องนี้ชัดเจนมากๆนะคะ มีในเรื่องของเสน่ห์ และเป็นคนที่มีปัญญา เป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะสูง แล้ว ที่สำคัญสนุกกับการใช้ชีวิตด้วยในตอนนี้มีเป้าหมาย ชัดเจนกับเป้าหมายละ ฉันวางเป้าหมายละ ชัดเจนมากเลย วันนี้เป้าหมายคืออะไร อะไรแบบนี้ แล้วแม่หมอมาอันเนี้ยเนาะจะนอกเรื่องหรือเปล่าอาจจะเป็นในเรื่องก็ได้นะ มีเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะที่ปรึกษาแม่หมอว่าอยากจะเดินให้ถูกทางอ่ะไม่รู้จะต้องทำยังไง จะต้องมีกระบวนการอะไรไหม อยากใช้ชีวิตแบบให้อยู่ในวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตหรือ life purpose หรืออะไรประมาณนี้แม่หมอก็ขอแนะนำตรงนี้เลยหลายๆคนเลยนะ แนะนำตรงนี้เลยว่าเราจะต้องดูสัญชาตญาณของเราเป็นหลัก แม่หมอเองไม่สามารถบอกได้เลย ว่าคุณจะไปในทิศทางนั้นทิศทางนี้แม่หมอไม่สามารถบอกได้ แต่แม่หมอพยายามที่จะเป็นไกด์ให้คุณเฉยๆว่าถ้าทำสิ่งนี้มันรู้สึกแบบนี้แสดงว่าใช่ให้คอยสังเกต อย่างเช่นคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณคิดว่าเนี่ยมันใช่เส้นทางของคุณจริงๆอะนะ คุณทำแล้วมันมีความสุขมันมี power มากขึ้น และคุณมีความเจริญ ทั้งภายนอกและภายในอะตรงนั้นแหละ confirm ไปได้เลยว่านี่แหละคือจุดที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ มันต้องเจริญทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกดีมากๆเลยในเส้นทางนี้แต่ข้างนอกอ่ะก็คือโลกของโลกภายนอกเนี่ยโลกของการใช้ชีวิตความเป็นจริงเนี่ย มันมีอุปสรรคอ่ะ บางคนฉันกำลังศึกษาทางด้านจิตวิญญาณแต่ว่า มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวมีปัญหากับคนรักมีปัญหาเรื่องเงินทองมีปัญหาหนี้สินอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่ามันไม่ใช่มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่แต่เราก็สามารถที่จะเอาความรู้ของเราอะประคับประคองไปได้หาจุดที่ใช่ที่สุด สรุปจุดที่ใช่ที่สุดก็คือมันจะดีทั้งภายในและภายนอก โลกมนุษย์อาจจะถูกเกื้อหนุนไปด้วย คุณจะไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรเลย ทั้งปัญหาทางด้านคนรักการเงินการงาน อะไรก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย ถามว่าคนที่เขาเข้าสู่จุดประสงค์และคำว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเลยเนี่ย เขาเจอไหมปัญหาเจอแต่เขาผ่านไปได้ทุกครั้ง ให้คุณสังเกตนะ ถ้าคุณเจอปัญหาแล้วคุณผ่านไปได้ทุกครั้ง แสดงว่านั่นแหละคือจุดประสงค์ของคุณ และชีวิตดีขึ้น การเงินมันดีขึ้น ความสุขสบายมันมากขึ้น ความเบิกบานใจมันดีขึ้น เรื่องอัตราค่าของเงินไม่ต้องไปวัด ว่าจะมีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านไม่ต้องไปวัดตรงนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ของจริง สิ่งที่เป็นจริงที่สุดก็คือความสบายใจของคุณว่าคุณไม่ได้เดือดร้อน ครอบครัวไม่เดือดร้อน ตัวคุณไม่เดือดร้อน ข้างในก็ไม่เดือดร้อน ข้างนอกก็ไม่เดือดร้อน นั่นแหละคือ คุณกำลังเดินถูกทางแล้ว เนี่ยแม่หมอบอกได้แค่นี้นะคะ แม่หมอบอกได้แค่นี้ ไปวิเคราะห์ดูว่าจะเป็นยังไง ว่าใช่ไหม มันดีไหม มันถูกไหมนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอขอดูพลังงานเพิ่มเติม ขอดูพลังงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้นอกจากที่แม่หมอบอกไปเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง มาส่งรายละเอียด ทำไมร่วงเยอะจัง ใบแรกเลยที่ร่วงมา 44 44 47 ตัวเลขพวกนี้อาจจะมีผล อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ ได้ด้วย ได้ทั้งหมดเลยนะ หมายเลข9หมายเลข9หมายเลข52หมายเลข84หมายเลข84แล้วก็73พลังงานของคุณบอกได้เลยว่าดีมาก ใต้สำรับ ดีมาก ดีมากตรงไหนแม่หมอมาขยายความกัน ดีมากตรงที่ว่าคุณไม่ปล่อยทุกให้สถานการณ์ที่มันเข้ามาหลุดมือไปเลยอะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไร ถ้าสถานการณ์ไม่ดีวิเคราะห์ ถ้าสถานการณ์ไม่ดีอะคุณวิเคราะห์เลยว่าทำไมฉันเจอเรื่องแบบนี้ ฉันไม่เอา ฉันจะไม่เจอ เดี๋ยวฉันจะแก้ เหตุมันเกิดจากอะไร ปัจจัยมันมีอะไรที่เกิดเรื่องแบบนี้ คุณไปแก้แบบเฉาะเฉาะเฉาะแบบนี้เลย คุณแบบฉลาดมากนะ คุณฉลาดมาก แล้วก็คุณเป็นทั้งนักเรียน แล้วก็เป็นทั้งผู้ให้ เป็นทั้งครู เป็นทั้งนักเรียนอยู่ในเวลาเดียวกันในตอนนี้ เลิศนะแม่หมอว่า แม่หมอเห็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณอะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่จริงๆอะไม่รู้ว่าตอนนี้คุณรู้หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆว่ายิ่งใหญ่มากๆ คุณกำลังโฟกัสอะถูกจุดแล้วล่ะ เพราะว่าที่แม่หมอบอกเมื่อกี้ว่า คุณน่ะมีการเติบโตทั้งภายนอกและภายในอ่ะคุณสังเกตได้ว่ามันใช่ไหมหมอ ไม่ได้เดือดร้อนเลยไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้วัดค่าว่าจะรวยจะจนอะไรด้วยแค่รู้ว่ามันไม่เดือดร้อนมันเบิกบานในจิตละคือจบแล้วแล้วข้างในเราก็ได้เรียนรู้อะ ได้ทำในสิ่งที่มันเกิด power มากขึ้น พลังงานของคุณยิ่งใหญ่นะ พลังงานยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็วันสองวันมานี้แม่หมอเห็นพลังงานความยิ่งใหญ่ในตัวคุณแล้วก็เป็นพลังงานที่เหมือนเพชรน้ำหนึ่งเหมือน บุคคลสำคัญน่ะเหมือนบุคคลสำคัญน่ะของโลกใบนี้เลยอ่ะ คนที่เป็นบุคคลสำคัญของโลกใบนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอื้อมไม่ถึง มันเยอะเกินไปจริงๆแล้วที่แม่หมอพูดเนี่ยไม่ได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญที่แบบคุณแบบโอผลิตหลอดไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นคุณผลิตอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นคุณไม่ใช่ นิโคลัสเทสลาไม่ใช่แบบนั้นบุคคลสำคัญของโลกใบนี้ก็คือโลกเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่โลกของความเป็นมนุษย์อย่างเดียว โลกใบนี้ที่แม่หมอพูดถึงคือ Mother Earth คือแม่ไก่อา คือโลกทั้งใบที่เป็นวงกลมที่เป็นพลังงานเนี่ย คุณมีความสำคัญกับโลกใบนี้พลังงานของคุณมีความสำคัญมากๆที่จะขับเคลื่อนหลายๆพลังงาน เนี่ยมันเป็น สิ่งที่แม่หมอพยายามที่จะอธิบาย คุณเป็นคนที่สำคัญแบบนี้สำคัญโลกใบนี้ต้องการคุณ เอาอย่างนี้ละกันโลกใบนี้ต้องการคุณโลกใบนี้ต้องการพลังงานแบบคุณ เพื่อที่จะมาเกื้อหนุน support ให้ทุกสรรพสัตว์บนโลกมนุษย์ใบนี้ ขับเคลื่อนกันไปได้ โลกของเราเนี่ยนะ world ของเราเนี่ย the world ทั้งโลกเลยทั้งหมดเลยเนี่ย มีสิ่งมีชีวิต และใครเชื่อไหมว่าหลายๆเราเป็นดาวดวงหนึ่งใช่ไหมแล้วดาวอีกหลายๆดวงที่เราไม่รู้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วย คนที่เข้าฟังช่องแม่หมอส่วนใหญ่อะคุณจะต้องรู้ว่ามันยังมีสิ่งมีชีวิตอะในจักรวาลแห่งนี้อีกที่เราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้นเราไม่รู้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่บนดาวของเขาอะเราก็ใช้ชีวิตอยู่บนดาวของเราอะต่างคนต่างมีความสำคัญ ในดาวของตัวเองดังนั้นในเมื่อคุณเป็นมนุษย์อะไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนณตอนนี้คุณมีความสำคัญกับโลกใบนี้ คุณจะได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ไม่ว่าโลกใบนี้จะเป็นสิ่งที่ทดลอง มาเพื่อเป็นโรงเรียนของคนที่กำลังพัฒนาจิตวิญญาณหรืออะไรก็ตาม แต่สรุปแล้วคุณอะ เป็นพลังงานที่สำคัญให้คุณแม่หมอจะตอกย้ำให้คุณเข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วไพ่สำหรับนี้อยากบอกอะไรเนี่ยไพ่พยายามจะออกเองเนี่ยคุณเห็นไหม เอาจริงๆนะวันนี้พลังงานคือแรงมากเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บไพ่ก่อน โอเคมาแล้วไพ่ที่เก็บได้เอานะ ไหนๆก็ล่วงไปแล้วนะ อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญ เดท ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็ ไพ่สองถ้วย พลังงานคุณแรงมาก พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอวันนี้ ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร มาจากไหนเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านี่แหละ แต่ถ้าเป็นเพื่อนใหม่นะ สวัสดีด้วยนะคะ <laughs> สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของแม่หมอ ส่วนเพื่อนเก่า รู้สึกว่าถ้าในช่วงนี้หลายๆคนมีการอัปเกรดพลังงาน รู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นหรือเปล่า ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นแก่งขึ้น แล้วข้างในมันดูแบบแก่งๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือพลังงานของคุณ พลังงานแรงมากดีมาก แล้วก็เป็นพลังงานของภาวะผู้นำ เป็นคนที่มี power สูง แม่หมอเห็นว่าไพ่เขาพยายามจะสื่อพลังงานของคุณน่ะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆ และพยายามจะสื่อว่าคุณมาเพื่อเปลี่ยนแปลง คุณมาเพื่อเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างบนโลกมนุษย์ใบนี้ คุณน่าจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่มาช่วยเสริมทัพในการเปลี่ยนแปลง การอัปเกรด การเลื่อนไวเบชั่น หรือเขาจะเรียกว่าเป็น ถ้าเกิดจะเข้าสู่ยุคใหม่ของโลกอ่ะ คุณก็เป็นหนึ่งในคนคนนั้นที่จะพาให้มนุษย์เราทุกๆคนอ่ะเข้าสู่ยุคใหม่ แล้วก็เป็นยุคที่ดีกว่า เป็นยุคที่ดีกว่า หรือเขาจะเรียกกันว่ายุคซีวิไลก็ได้นะ เป็นยุคที่ดีกว่าเก่า เป็นยุคที่ผ่านการทดลองมาแล้วว่าเวอร์ชั่นเก่ามันไม่ work มันจะต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นนี้แหละที่จะ work ที่สุดหลังจากนี้ คุณน่าจะอยู่ในช่วงของต้นนะ ต้นของยุค นะคะ แล้วต้นของยุคเนี่ย แม่หมอบอกก่อนว่าแม่หมอไม่รู้ว่ายุคนี้ที่เรียกว่ายุคซีวิไลจะกี่ร้อยปีหรือกี่พันปี แต่พวกคุณคือต้นยุคที่จะมาทำให้คนรุ่นหลังอ่ะได้เปลี่ยน คุณจะมาทิ้งร่องรอย ความจะเรียกอารยธรรมของความคิดหรือ mindset ที่มันจะพาพวกคนรุ่นหลังอ่ะให้เขาไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น พัฒนาจิตใจที่แบบ สูงขึ้นหรืออะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณมาเพื่อเปลี่ยนแปลงจริงๆ คุณมาเพื่อยกระดับ คุณจึงสำคัญกับโลกมนุษย์ใบนี้ มากๆ ใต้สำรับเป็น The Magician The Magician คุณเหมือน อารมณ์ตีดมากๆอ่ะ คุณเหมือน no สน no care คุณณจุดนี้นะ เมื่อก่อนแม่หมอไม่รู้ว่าคุณอาจจะสน คุณอาจจะแคร์เนาะ ด้วยความเป็นมนุษย์เนาะ แต่ณตอนนี้พอรู้ตัวเองแล้วเนี่ย พอรู้จุดประสงค์ พอรู้กลไกของชีวิตตัวเอง และรวมถึงรู้กลไกของโลกมนุษย์ใบนี้ด้วยอ่ะ คุณจึงใช้ชีวิตด้วยความเป็นอิสระ และในอิสระของคุณเนี่ย เป็นอิสระที่ แม่หมอบอกได้เลยว่ามันเป็นอิสระที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ คุณจะเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆคุณจะเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์เป็นคนสำคัญเอาจริงๆทำไมแม่หมอต้องพูดย้ำๆซ้ำๆเพราะความรู้สึก มันใช่แบบนั้นดูยิ่งใหญ่ดูเป็นคนสำคัญต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแหละ <laughs> แม่หมอไม่รู้นะ พลังงานส่วนใหญ่ที่แม่หมออ่านจะเป็นพลังงานรวมใช่ไหม แต่มันคือตอนนี้มันจะต้องมีโดดเด่นเนี่ยไม่ใครคนใดคนหนึ่งที่คุณมีความสำคัญมากๆและคุณก็รู้ด้วยว่าคุณกำลังทำอะไรคุณก็รู้ว่าความสำคัญของคุณมันจริงอย่างที่แม่หมอบอกคุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยในโลกโซเชียลคุณอาจจะแค่ กดไลค์ให้แม่หมอก็ได้หรือคุณอาจจะแค่ฟังเฉยๆเพราะด้วยความที่คุณประสบความสำเร็จแล้วอะคุณประสบความสำเร็จแล้วคุณอยู่ในจุดที่ดีแล้วช่วยเหลือผู้คนเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยอะมันก็จะมีอีโก้นิดๆที่แบบ ไม่กดไลค์ล่ะอะไร <laughs> ไม่คอมเมนต์ล่ะก็จะมีบ้างแต่แม่หมอรู้ว่าจิตใจคุณดี แม่หมอรู้ว่าจิตใจคุณดีคุณฟังแล้วมันใช่คุณฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันมาเพื่อการันตี มาเพื่อการันตีว่า คุณเป็นแบบนี้แหละและคุณจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมาแล้วไพ่อยากบอกอะไร ไม่หยุดคุณไม่หยุดคุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็ชัดเจนเลย confirm เลยว่าคุณจะเป็นทั้งครูแล้วก็นักเรียน ในเวลาเดียวกันไปตลอด สี่ดาบ สี่ดาบ สี่ดาบแล้วก็ห้าไม้เท้า สี่ดาบห้าไม้เท้าสามเหรียญ สามเหรียญหกไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือดาบ ใต้สำรับเป็นสามถ้วย คุณน่ะต่อสู้กับคนที่เห็นต่างมาจนคุณชนะในตอนนี้นะคุณรู้คุณเจอสถานการณ์ที่แบบว่าเจอผู้คนที่เห็นต่างเจอผู้คนที่ไม่เข้าใจเจอผู้คนที่หลากหลายในตอนนี้แม่บอกว่าคุณชนะแล้ว คุณชนะแล้วชนะในที่นี้หมายถึงว่าการไปสู้รบปรบมือกับเขาแล้วก็ไปชนะเขาไปไม่ใช่นะคุณชนะ ทั้งเขาทั้งคุณคุณชนะใจตัวเองก่อนชนะใจตัวเองโดยการว่าเฮ้ยจะไปทะเลาะกับคนที่มี mindset ต่างกันทำไมอ่ะมันดูไม่มีประโยชน์เลยอ่ะคุณไปเถียงกับคนที่มี mindset ต่างกันอ่ะเถียงเท่าไหร่มันก็ไม่จบไม่สิ้นอ่ะเพราะ mindset ของเขามันเป็นแบบนั้นน่ะ อย่างคุณไปเถียงว่า คุณไปเถียงว่า สีอย่างเงี้ย จะแม่หมอจะยกตัวอย่างยังไงดีล่ะ แม่หมอจะยกตัวอย่าง อย่างนี้ก็ได้ง่ายๆนะ สีบางคนบอกว่าตรงนี้เป็นสีเหลือง บางคนบอกว่าเป็นสีครีม เห็นไหม แล้วคนที่บอกว่าเป็นสีเหลือง คนบอกว่าไม่ใช่สีครีม แล้วสรุปแล้วว่าจะไปทะเลาะกันทำไมใช่ไหม คุณไม่เอาละ คุณว่ามันไม่มีประโยชน์อะ สีครีมมันก็ไม่ผิด สีเหลืองมันก็ไม่ผิด แล้วจะไปทะเลาะกับเรื่องที่มันไม่ได้ผิด ไม่มีผิด ไม่มีถูกทำไม คุณหลุดอยู่นอกเหนือตรงนั้นแล้วอะ คือ2วันมาแล้วแม่หมอสังเกตพลังงานของคนที่ ปรมาจารย์นะ เป็นปรมาจารย์นะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นหรือยังไม่เป็น แต่จิตของคุณน่ะเป็น จิตของคุณน่ะเป็น แล้วจิตของคุณน่ะจะนำให้คุณเป็นปรมาจารย์ในโลกมนุษย์ใบนี้ด้วย คุณน่ะผ่าน ความเป็น master เป็นปรมาจารย์มาแล้ว ในหลายยุคหลายสมัย ในหลายภพภูมิของคุณน่ะ จิตของคุณจึงมีพลังงานแบบนี้ และจะนำพาให้คุณเข้าไปสู่กระบวนการแบบนี้ เพราะคนที่เป็นปรมาจารย์เป็น master หรือเป็นครูครูอาจารย์เนี่ย เขาไม่หยุดเรียนรู้อ่ะ ไม่หยุดเลย มีความใฝ่ที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ มีความต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะคุณรู้ว่าทุกที่ที่คุณไปมันมีสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ตอนนี้คุณอาจจะไปสัมมนา ที่ต่างจังหวัด คุณก็รู้สึกว่ามันน่าเรียนรู้อะ จังหวัดเนี้ยมันน่าเรียนรู้ ไปจังหวัดนู้นก็น่าเรียนรู้ หรือยกตัวอย่างเช่น คุณมาในโลกมนุษย์ใบนี้ คุณก็เก็บทุกอนูเลย เก็บทุกรายละเอียดการใช้ชีวิตจนกว่า คุณจะหมดวาระในความเป็นมนุษย์ของคุณ คุณจะต้องได้ทุกอย่างเท่าที่คุณเก็บไปได้ ให้จิตวิญญาณของคุณได้เก็บประสบการณ์ไปได้ทั้งหมด นี่คือคนที่มีภูมิปัญญาแบบสุดยอดจริงๆอะ คลังของภูมิปัญญาของคุณมีเป็นคลังๆ มันมีเป็นคลังเลย มันเรียกว่าเป็นคลังเลยอะ ความรู้ของคุณที่มันอยู่ในจิตในใจของคุณเนี่ย ให้คุณสังเกต การใช้ชีวิตของคุณ คุณจะมีความรู้แบบของตัวคุณ แล้วก็ ถ้าไปฟังพอดแคสต์หรือไปฟังอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เขาพูดแบบ มากระเทาะเปลือกคุณอะ แล้วคุณรู้สึกมันสว่างขึ้น มันเก็ตขึ้นอะ เขามาช่วยเปิดคลังให้กับคุณ มาช่วยเปิดประตูความรู้ให้กับคุณเนี่ย พอเขาช่วยเปิดประโยคสองประโยค หรือคลิปบางคลิปเนี่ย โอ้โห มันหลั่งไหลเข้ามาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วมันมีความรู้ที่เป็นความรู้ที่แบบฉันน่ะรู้ด้วยเฉพาะตัวเองอะ ถึงแม้มันอาจจะเหมือนกันกับความรู้ของคนอื่น แต่มันก็เป็นความรู้เฉพาะตัวฉันเองอีก มันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นความรู้เฉพาะตัวเองอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้กีดกันความรู้ของคนอื่น ไม่ได้กีดกันความรู้ของตัวเอง เฮ้ย มันดูเหมือนเป็นปรมาจารย์จริงๆอะ ดูเหนือชั้น จริงๆ แม่หมอรู้สึกว่าคุณดูเหนือชั้นมากๆ คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำงานร่วมกันกับผู้คนน่ะได้ดีมากๆเลย คุณจะเป็น ถ้าเป็นครู คุณจะเป็นครูที่ใจดีมากๆ จะเป็นคุณครูที่ใจดี มากๆ เป็นครูที่ใจดีมากๆถ้าเป็นครูเวทมนต์แม่หมอจะยกตัวอย่างถ้าเป็นครูเวทมนต์นะคุณจะเป็นครูที่นักเรียนรักมากๆโรงเรียนแห่งเวทมนต์แห่งเนี้ยคุณจะเป็นครูที่นักเรียนรักมากๆอ่อนโยนอ่อนหวานใจดีกับนักเรียนแต่พอมีภัย กับโรงเรียนขึ้นมาคุณก็พร้อมที่จะแสดงพลังปกป้องโรงเรียนแล้วก็ปกป้องนักเรียนของคุณได้แบบ มันเป็นพลังมหาศาลอะเป็นคือเก่งเก่งทั้งบู๊เก่งทั้งบุญวันนี้ขอพรรณนา <laughs> พลังงานของคุณเถอะ แปลกมากๆอ่ะส่วนใหญ่คือแปลกมากๆคือช่วงวันสองวันนี้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาถ้าใครรู้ว่าจะเป็นพลังงานของการแบบ สร้างความมั่นคงสร้างความเบิกบานของจิตสร้างความมั่งคั่งเนาะอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นพลังงานในลักษณะนั้นแต่เนี่ยเมื่อวานแล้วก็วันนี้แม่หมอเห็นว่าเป็นพลังงานที่เกินต้านจริงๆอะที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอคือเกินต้านจริงๆยังไงคุณก็สร้างประโยชน์ยังไงซะโลกมนุษย์ใบนี้ต้องการคุณ โลกใบนี้ต้องการคุณต้องการพลังงานของคุณทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่คุณได้สร้างประโยชน์แน่นอนคุณไม่ต้องสงสัยเลยคุณได้สร้างประโยชน์และคุณจะเรียนรู้ต่อไปเพื่อประโยชน์ต่อไปด้วยแบบนี้นะคะคนที่มีพลังงานน่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีจุด ที่จะต้องมาแก้ไขนะสังเกต2คลิปละสังเกต2คลิปแล้วไม่ค่อยมีจุดที่จะต้องมาแก้ไขแค่มาเพื่อยืนยันว่าพลังงานของคุณเป็นในลักษณะนี้และถ้าเพื่อนๆหลายๆคนรู้สึกว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นเลยแม่หมอมีโอกาสแต่ถ้าคุณฟังแล้วมันลื่นหูนะมีโอกาสที่จะคุณจะไปถึงจุดนั้นแน่นอน ก็ให้คล้อยตาม จิตหรือสัญชาตญาณของคุณว่าถ้ามันพาคุณไปสู่ความเบิกบาน มีการเติบโตทั้งภายนอกแล้วก็ภายในไปเรื่อยๆเนี่ยถูกทางแล้วจับตรงนี้ไว้เลยโฟกัสตรงนี้ไว้เลยว่าถูกทางแล้วแล้วคุณจะเติบโตไปเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นความเป็นจริงในสิ่งที่คุณรู้อ่ะเฉพาะตัวของคุณน่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆและความเป็นจริงนั้นน่ะจะทำให้คุณเติบโตจะทำให้คุณ เหมือนหลุดพ้นจากภัยใดๆทั้งปวงในโลกมนุษย์ใบนี้ได้อย่างง่ายดายนะคะวันนี้แม่หมอก็ขอบคุณมากนะคะในการติดตามรับชมรับฟังยังไงถ้าเพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะขอบคุณมากค่ะ